สวัสดีเจ้า วันนี้ที่บ้านจะทำข้าวหลามกะทินะเจ้า อันนี้ก็คือวัตถุดิบของเฮาคือไม้ข้าวหลามนะเจ้า เป๋นไผ่ข้าวหลามเนาะ ปล้องจะยาว เยื่อไผ่จะเยอะกว่าไม้ไผ่ชนิดอื่นๆ นะเจ้า อันนี้ก็เอามาจากป่าเนาะ พี่ชายไปเอามาให้นะเจ้า มาถึงขั้นตอนวิธีเตรียมกระบอกไม้ไผ่นะเจ้า มาตัดเปิดหัวอีกข้างหนึ่งนะเจ้า แล้วก็เคาะเศษไม้ออก ก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า มาตัดเป๋นปล้องเป๋นปล้องเนาะ ไม่ต้องล้างน้ำนะเจ้า ถ้าทำวันต่อวันเนาะ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้อาจแมลงอาจจะตกไปนะ ถ้าวันต่อวันไม่เป็นไรนะเจ้า อันนี้ก็มาถึงการเตรียมข้าวเหนียวเนาะ อันนี้เป๋นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะเจ้า เป๋นข้าวเหนียวใหม่นะเจ้า อันซื้อมาใหม่ๆ เลยเนาะ แต่ของเรายังไม่ได้เก็บเกี่ยวนะเจ้า ข้าวของเราเนาะ ข้าวเหนียวเตรียมเรียบร้อย กำเดียวเฮาก็จะไปแช่นะเจ้า ก็แช่น้ำไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะเจ้า ถ้าเฮาบ่แช่ มันจะสุกยากนะเจ้า ถ้าเฮาเผาข้าวเหนียวบ่ดาย บ่ต้องแช่น้ำนะเจ้า แต่ถ้าเฮาทำข้าวหลามกะทินี่ต้องเอาข้าวไปแช่น้ำเนาะ แช่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาซาวข้าวแล้วก็สะเด็ดน้ำหมาดๆ เนาะ แล้วก็จะเอาไปผึ่งแดดนะเจ้า เอามาเทใส่กระด้งเนาะ เกลี่ยให้ทั่ว เดี๋ยวอันจะเอาลงไปผึ่งแดดนะเจ้า ถ้าเปียกเกินไปเนี่ย เฮาจะกรอกข้าวสารลงกระบอกไม้ไผ่ยากนะเจ้า แม่เกลี่ยเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวอันก็จะเอาไปผึ่งแดดนะเจ้า พอหมาดๆ นะเจ้า บ่ถึงขนาดแห้งเนาะ ในส่วนของข้าวเสร็จเรียบร้อย มาดูของน้ำกะทินะเจ้า อันนี้กระบอกไม้ไผ่อยู่ประมาณ 10 กระบอกนะเจ้า แม่ก็ใส่น้ำประมาณ 2 ลิตรเนาะ กะเอาแหละเจ้า แล้วน้ำตาลปึกนะใส่ลงไปนะ ครึ่งทัพพีนะเจ้า เกลือนะเจ้า ใส่หยิบมือเนาะ แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งกิโลเนาะ ช่วงนี้งดหวานนะเจ้า อันบ่ให้แม่กิ๋นหวานเยอะเนาะ ก็เอาหวานพอประมาณนะเจ้า ถ้าบ่หวานก็บ่ใจ้ข้าวหลามกะทิเนาะ เติมกะทิลงไปประมาณ 1 กล่องนะเจ้า อันนี้ต่อข้าวหลาม 10 กระบอกนะเจ้า มาคนให้น้ำตาลละลายนะเจ้า ยกออกจากเตาพักให้เย็นก่อนเนาะ แล้วค่อยไปกรอกใส่กระบอกข้าวหลามนะเจ้า เอาไปข้างล่างกันดีกว่านะเจ้า อันนี้ก็เป๋นวิธีกรอกข้าวหลามนะเจ้า ก็คือกรอกเม็ดข้าวสารเนาะเจ้า ลงใส่กระบอกไม้ไผ่นะเจ้า ค่อยๆ กรอกเนาะ จะกิ๋นข้าวหลามนี่ต้องใจ๋เย็นๆ เลยนะเจ้า กรอกไปทีละกระบอกกระบอกนะเจ้า แม่เป็นคนชอบทำขนม ชอบทำกับข้าวนะ แกก็เลยไม่เบื่อนะเจ้า อันนี้ก็หน้าต๋าข้าวหลามตี้เฮากรอกใส่เสร็จเรียบร้อย อันนี้ยังบ่ได้ใส่กะทินะเจ้า กรอกข้าวสารก่อนเนาะ อันไหนวิธีกรอกก็ง่ายๆ นี่แหละเจ้า ค่อยๆ กรอกลงไปนะเจ้า ถ้าเฮามือเปียก ข้าวเปียกเกินไปเนี่ย เฮาจะติดมือนะ เฮาจะกรอกบ่ลงนะเจ้า แต่ถ้าแห้งหมาดๆ ก็ใส่ลงไปเลยเนาะ ต่างกับข้าวหลามบ่ดายนะเจ้า บ่ต้องแช่น้ำนะเจ้า คือกรอกกระบอกไว้เลยเนาะ แล้วก็ทิ้งไว้ 1 คืน วันพรุ่งก็เอามาเผาได้เลยนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นขั้นตอนในก๋านกรอกน้ำกะทิ ก็กรอกลงไปง่ายๆ นะเจ้า หรือจะหื้อง่ายกว่านี้ก็ใส่อะหยังก็ กาน้ำอะเจ้า อันก็ลืมไปเนาะ อันนี้ช่างมันเถอะ ผ่านไปแล้ว ใส่กาน้ำแล้วก็เราเทลงไปทีละกระบอกกระบอก มันจะง่ายในการตักกะทิใส่กระบอกไม้ไผ่นะเจ้า อันนี้เราก็เทใส่กะทิให้เต็มกระบอกนะเจ้า แล้วข้าวมันจะยอบลงไปน้อยนึ่งเนาะ ข้าวที่เหลือเนี่ย แล้วเฮาก็จะเติมกระบอกนะเจ้า มันจะบ่ได้เป๋นฮูจุโว่จุเว่เนาะ ถ้าข้าวหลามบ่ดายนี่เฮาก็จะใช้ใบกล้วยอุดนะ อุดปากกระบอกนะเจ้า แต่ถ้าข้าวหลามกะทินี้ไม่ต้องอุดนะเจ้า เฮาจะใช้วิธีเผาในการตั้งนะเจ้า ถ้าข้าวหลามบ่ดายนี่เฮานอนเลยนะเจ้า วิธีเผาต่างกั๋นเนาะ อันนี้ก็ตื่นตั้งแต่ตี 5 แล้วเจ้า กับพ่อสองคนนะเจ้า อันนี้ก็ลงมาจุดไฟนะเจ้า แล้วก็ทำไม้เนี่ย ไม้เสาหลักนะเจ้า อังไอ้ซ้ายขวา แล้วก็เอาเหล็กพาดนะเจ้า แล้วก็เอากระบอกไม้ไผ่มาวาง วาง วาง กระบอกข้าวหลามนะเจ้า วางสองฝั่งเลยเนาะ อันนี้ทิ้งไม่ได้เลยนะเจ้า คือคนหนึ่งไป คนหนึ่งต้องเฝ้านะเจ้า คอยพลิกกระบอกไม้ไผ่ คือช่วงที่เราตีไฟให้แรงเนี่ยนะเจ้า กระบอกไม้ไผ่ไอ้ข้าวหลามนี่ก็มีความหนาอยู่น้อยนึ่งนะเจ้า แต่บ่ขนาดหนามากอะ เฮาต้องดูแลตลอด แล้วก็กลับด้านนะเจ้า ถ้าบ่อั้นข้าวหลามมันจะสุกบ่ทั่วถึงแล้วมันจะไหม้นะเจ้า ช่วงข้าวหลามบ่สุกนี่ก็จะไฟก็แรงประมาณนี้เนาะ อากาศต๋อนเจ๊าหนาวนะเจ้า อยู่ประมาณ 17 องศาเนาะ แต่อยู่หน้าเต๋าก็เลยบ่ค่อยหนาวเต้าใดนะเจ้า แต่ก็มีสั่นแก๊กๆ หน่อยนึ่งนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นวิธีเผาข้าวหลามแบบโบราณเนาะ แต่ถ้าตี้เปิ้นเผาขายนะ แบบบ่มีไหม้ บ่มีอะหยังสักอย่างนะ คือทุกขั้นตอนเหมือนกั๋นนะเจ้า แต่เพียงแต่เอาข้าวหลามเนี่ยไปต้มก่อน ใส่ปิ๊บต้มจ๋นสุกเนาะ สุกเรียบร้อยก็เอามาทั้งกระบอกนะเจ้า เอามาย่างไฟแบบเนี้ย คล้ายๆ วิธีการคล้ายๆ กั๋นเนาะ แต่เรามีเวลาเยอะนะเจ้า <laughs> เราสามารถเผาได้ 2 ชั่วโมงนะ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะเจ้า ถึงจะได้กิ๋นข้าวหลามเนาะ อันนี้ก็สุกเกือบหมดแล้วนะเจ้า แต่ถ้ากระบอกใดสุกพ่อก็จะทยอยออกนะเจ้า อันมันจะไหม้เนาะ ข้าวหลามกะทินี่จะเวลาเผาก็ต้องตั้งนะเจ้า งั้นน้ำกะทิมันจะหกนะ กระเฉาะออกจากปากกระบอกนะเจ้า ห้ามกระแทกแรงนะเจ้า ไอ้เคาะๆ แรงๆ กระบอกจะระเบิดนะเจ้า เวลาฮ้อนๆ เนาะ อันนี้แต่พ่อชำนาญแล้วนะเจ้า ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ก็หิงไฟไปในตั๋วนะเจ้า กระบอกไหนสุกก็ทยอยออกนะเจ้า ข้าวหลามกะทิจะติดเยื่อนี่ก็คือต้องรอให้ข้าวหลามเย็นก่อนนะเจ้า แต่ถ้าแบบสุกเรียบร้อยเนี่ยน่ะ เอาไปปอกแล้วกิ๋นเลยเนี่ยก็คือต้องใช้ช้อนตักนะเจ้า มันจะไม่ติดเยื่อเนาะ อันนี้ก็เคล็ดลับนะเจ้า เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ อะ บางท่านก็อาจจะฮู้แล้ว บางท่านก็อาจจะบ่ฮู้เนาะ เผาข้าวหลามสุกเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาจ๊อนตักเลย <laughs> อันนั้นคือข้าวหลามแบบสุกใหม่ๆ เนาะ มันฮ้อนๆ เยื่อไผ่ยังไม่ดูดข้าวเหนียวนะเจ้า แต่ถ้าพักให้เย็นสักน้อยนึ่งนะเจ้า ก็เยื่อไผ่ก็จะหุ้มข้าวหลามเนี่ย ข้าวหลามเมืองเหนือจะกระบอกยาวประมาณเนี้ยเจ้า บ่ว่าข้าวหลามบ่าดายหรือข้าวหลามกะทิก็เหมือนกั๋นนะเจ้า ใช้วิธีเดียวกั๋น รอให้เย็นก่อนนะเจ้า ถ้าเฮาอยากกิ๋นอุ่นๆ ฮ้อนๆ ก็เอาไปนึ่ง หรือว่าเขาใส่ไมโครเวฟก็ได้ ก็แล้วแต่นะเจ้า <laughs> แล้วแต่วิธีใครวิธีมันเนาะ หรือว่าจะเอามาแอ่นไฟแหมก็ได้นะเจ้า แต่ถ้าเฮากิ๋นฮ้อนๆ แบบออกจากเตาเนี่ย มันบ่ติดเยื่อแต่กิ๋นได้นะเจ้า อันนี้ก็เป๋นวิธีเผาข้าวหลามแบบโบราณเนาะ ถ้าใครจะเผาขายก็เอาไปต้มก่อน ต้มสุกแล้วก็เอามาย่างไฟ มันจะย่นระยะเวลาในการเผานะเจ้า อันนี้พวกอันกับพ่อตื่นตั้งแต่ตี 5 ครึ่งนะเจ้า ตอนนี้ประมาณ 7 โมงเช้าแล้วเนาะ คือข้าวหลามมันก็จะใช้ไฟแบบแรงมากก็บ่ได้ อ่อนมากก็บ่ได้นะเจ้า ก็ต้องดูแลแล้วก็พลิกกระบอกตลอดๆ นะเจ้า ต้องงานใหญ่งานหลวงก่อนนะเจ้า ถึงจะเผาข้าวหลามกะทิกั๋นเนาะ แต่ทีนี้อันได้ไม้ข้าวหลามมาเนาะ อันก็อยากแบบ พ่อเผาข้าวหลามให้ FC ดูหน่อย <laughs> แล้วบวกกับเราอยากกินด้วยเนาะ อันนี้โบ้ยใส่ FC เนี่ยค่ะ เป๋นวิธีเผาข้าวหลามโบราณนะเจ้า อันก็ทำบ่เป๋นเนาะเจ้า อันนี้ก็เหมือนเรียนรู้ไปในตั๋วเนาะ เรียนรู้วิธีกรอกข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็ทำน้ำกะทิ แล้วก็วิธีเผาไปในตั๋วนะเจ้า ก็ต้องปักหลักอะ ซ้ายขวาเห็นบ่ แล้วก็เอาไม้วาง ต้องเป๋นเหล็กนะเจ้า ถ้าเป๋นไม้ก็จะไหม้เนี่ย ไอ้ตี้วางตรงกลางนะเจ้า ถ้าเป๋นไม้ก็ได้ก็ต้องเปลี่ยนไม้นะเจ้า ข้าวหลามนี่ต้องเฝ้าตลอดนะ 2 ชั่วโมงเนี่ยบ่ได้ไปไหนกั๋นเลยนะเจ้า สองพ่อลูกเนาะ ตั้งแต่มืด <laughs> ยันสว่างเลยนะเจ้า ส่วนแม่ทำครัวอยู่ข้างบนเนาะ อันเตรียมของไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนเช้านี่เมนูง่ายๆ ไม่ได้ถ่ายคลิปทำกับข้าวนะข้างบนนะ เพราะว่าอันมีกล้องตัวเดียวเนาะ อันอยู่ข้างล่างค่ะ กับพ่อ ช่วยพ่อดูข้าวเหนียวด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าพ่อเดินไปไหนอันต้องเฝ้าเนาะ เดี๋ยวมันจะไหม้นะเจ้า ยิ่งข้าวหลามใกล้สุกเนี่ยมันไหม้ง่ายนะ คือกระบอกมันแห้งแล้วเนาะ มันจะไม่อร่อยนะเจ้า พ่อนี้ผู้ชำนาญในการเผาข้าวหลามนะเจ้า ปี๋ไหนจะเผากั๋นแหมเตื้อนึ่งนะเจ้า เพราะว่าขั้นตอนเผาข้าวหลามกะทิมันค่อนข้างจะยุ่งยาก จะต่างจากข้าวหลามบ่าดาย ข้าวหลามเปล่าๆ เนาะ คือจะเผาแนวนอนแนวตั้งได้หมดเลยนะเจ้า แต่ถ้าข้าวหลามกะทิเนี่ยเราต้องวางตั้งนะ น้ำกะทิมันจะกระเฉาะออกนะเจ้า แล้วก็กระแทกกระบอกก็ไม่ได้นะเจ้า ระเบิดนะเจ้า ประสบการณ์ตรงนะเจ้า อันผ่านมาหมดแล้วเนาะ <laughs> เจอมาทุกรูปแบบนะเจ้า อันนี้ก็ใก้จะสุกหมดเรียบร้อยแล้ว สุกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า อันนี้ก็เก็บใส่กระป๋องเหมือนเดิมตอนที่เราหอบมานะเจ้า แล้วก็พักให้เย็นก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮาค่อยไปปอกกั๋นนะเจ้า อันนี้ก็หน้าต๋าข้าวหลามกะทินะเจ้า วิธีทำข้าวหลามแบบไทยบ้านเฮาเนาะ วิธีง่ายๆ นะเจ้า แต่ไม่ง่ายนะ เหนื่อยเอาก๋านอยู่นะเจ้า ประมาณ 2 ชั่วโมงถึงได้กิ๋นนะเจ้า แช่ไว้ 1 คืนเนาะ แล้วก็รุ่งเช้าก็เอามาเผานะเจ้า เรียบร้อยแล้วข้าวหลามกะทิเนาะ มาดูแม่ปอกนะเจ้า อ้าว คนกรอกก็ต้องมานั่งปอกหื้อกิ๋นแถม <laughs> คืออันก็ยังกลัวมีดนะคะ ถ้ามีดใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ย คือยังไม่ชินกับการใช้มีดนะคะ ทำได้นะคะ แต่ก็เหมือนจะกลัวๆ หน่อยๆ เนาะ มนุษย์แม่เขาก็กลัวมีดบาดลูกกันแหละ เออ ปอกให้กิ๋นเสร็จสรรพนะเจ้า <laughs> ทำหื้อกิ๋นบ่ปอนะ เหลืออย่างเดียว เหลือป้อนเข้าปากนะเจ้า อันนี้แหละความรักของพ่อกับแม่นะเจ้า ใช้ชีวิตกับครอบครัวก็สนุกดีนะเจ้า อันนี้ก็กิจกรรมในครอบครัวนะเจ้า ทำคนเดียวบ่ได้นะเจ้า ยิ่งถ่ายคลิปนี่ยิ่งทำไม่ได้นะเจ้า เพราะว่าเราไม่มีตากล้องเนาะ งานหนักก็อยู่ที่แม่แล้วล่ะ แต่ก็เป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วนะเจ้า บ่ได้เหนื่อยหรืออะไรอย่างเลยนะเจ้า เพียงแต่เราแค่ถ่ายทำเฉยๆ เนาะ อ้าว รสชาติเป็นอย่างไร โอ้โห ใช้ได้เนาะ ทำเองกินเองก็ต้องบอกว่าใช้ได้นะเจ้า หวานน้อยนะเจ้า ถ้าเอารสของแม่นี่หวานเจี๊ยบนะเจ้า หมอให้งดหวานนะเจ้า แม่เป็นไขมันเนาะ อันนี้ก็หน้าต๋าข้าวหลาม